สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับสัมมปิพาไป Channel คือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดวังคีรีวนารามนะครับนะ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากสัมมปิพาไป Channel นำเด้อครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยครับ เข้ามาแล้วก็จะมาเจอท้าวเวสสุวรรณสององค์อย่างใหญ่ครับ เข้ามาขอพรกันได้ครับทุกคน ก็ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนำกันครับทุกคน ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ บรรยากาศดีครับ ฝนตกแล้วก็แดดออกกำลังดีเลยครับ บรรยากาศคนก็มาหลายครับเนาะ วัดวังศรีคีรีวนารามครับ บ่อทองครับ บรรยากาศครับ คนก็กำลังหลั่งไหลมาครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับทุกคนเนาะ กำลังไหลมาครับ เยอะแยะเลยครับ ครับ บรรยากาศในวัดนะครับพี่น้องทุกคน โอ้ บรรยากาศก็โล่งดีครับ แต่ว่าก็คนก็มาเยอะอยู่นะครับ ชม แล้วก็จะมีกำลังสร้างโบสถ์นะครับ ก็อุโบสถครับ หลังกำลังสร้างนะครับเนาะ ครับ โอ้โห รถหลายครับทุกคน รถเยอะมากครับ ที่วัดวังรีศรีวนารามครับ โอ้ บอกก็บอกผิด ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ว่าสิเป็นจังใด แวะพาทุกคนไหว้ขอพรก่อนนะครับ เป็นเหรียญเจ้าแม่นะครับเนาะ สำหรับขอเลขขอหวยนะครับ ขอโชคขอลาภครับ พาส่องกันจักหน่อยครับ พาส่องกันจักหน่อยครับ ส่องจักหน่อยครับ ตามเก่าเพิ่นนี่นะครับ แล้วก็เจอพระสังกัจจายน์ครับ แล้วก็พระศรีวลีครับเนาะ เทพแห่งความร่ำรวยรุ่งเรืองครับ นี่ครับทุกคน ไปกันต่อนะครับ เข้ามาก็นี้มีหม่องเสี่ยงโชคนะครับ คนก็เยอะแยะนะครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อบรรยากาศครับ
เพราะว่า
ทุกคนไปต่อครับ เราก็มาไหว้พระที่ไหว้พระครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ไหว้พระขอพรครับ ครับ ไหว้พระขอพรก่อนไปไหว้รอยพระพุทธบาทกันครับ
นี่ครับที่สามดอกนี้นะฮะ เอาง่ายๆครับ
ขอพรด้วยกันครับทุกคน
ผู้บริจาคนะครับ ผู้ปัจจัยนะครับ ตามจิตศรัทธานะครับ
ครับ ไปไหว้ปู่องค์สิริจันทราครับ คนเยอะมากครับทุกคน
ภูทัศน์นะครับ ด้านบนภูทัศน์
ไปไหว้ขอพรด้วยกันครับ องค์ปู่
เดี๋ยวไปไหว้พระกันครับ เดี๋ยวก็จะหยิบได้เลย ไหว้พระที่เอาไปขอพรได้เลยครับ
สวยมากครับทุกคน สวยมาก
อย่าลืมนะครับ เป็นพระที่มีของศรัทธานะครับ มาร่วมกับเรียนเกิดนะครับ เรียนเกิดเกิดขึ้นเลยนะครับ เป็นที่นะครับที่คือเป็นที่เกิดจากเลยนะครับ เป็นไทยนะครับ ที่สี่นะครับ เวลา เดี๋ยวก็เราไปเจอนะครับ คนละเล็กคนละน้อยไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะรอพญานาคเป็นหมื่น แล้วแต่ศรัทธาเลยครับ ติดได้เลยนะครับ พระเลยครับ ไหว้พระบูชา บูชาพระด้านในก่อนนะครับ นะครับ
ครับ ขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธบาทด้วยกันครับทุกคน ตามมาเลยครับ หลังจากที่ไหว้องค์ปู่เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศครับ ไปกันต่อเลยครับทุกคน สวยครับ สวยมาก บรรยากาศก็ร้อนอบอ้าวหน่อยๆ ครับ บันไดด้วยนะครับ สูงพอสมควรนะครับทุกคน เข้ามาถึงก็มีดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ครับ บรรยากาศรอบๆครับ สวยงามครับ นี่เป็นรอยพระพุทธบาทครับ
อ้าว <laughs> เอาแล้ว
ครับ นี่รอยที่หนึ่ง ตัวนั้นเป็นรอยคู่ครับ รอยที่หนึ่ง ครับ หนึ่งรอย วิวสวยมากครับทุกคน สุดยอดครับวิว โอ้โห วิวสวยครับ สวยมากนะ มีน้ำกินด้วยครับทุกคน ได้บุญครับ ได้บุญ มีน้ำให้กินแจกแน่นะครับ กลับลงไปครับ หลังจากที่ไหว้รอยพระพุทธบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางกลับลงไปครับ ด้วยบรรยากาศร้อนอบอ้าวครับ <laughs> มาด้วยครับ ผู้ใดยังไม่ได้มาครับ อยู่อำเภอบัวทอง ชลบุรีนะครับเนาะ วัดวังรีศรีวนารามนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ ครับ ไปต่อด้วยถ้ำแม่ย่าหมากหอมครับ ไปเบิ่งกันครับว่าจะเป็นยังไง ตามมาเลยครับทุกคน ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง ครับ ต่อคิว กำลังต่อคิวเข้าไปอยู่ครับ นี่คือปากถ้ำครับ ที่ทุลักทุเลมาด้วยครับทุกคน เข้าไปในถ้ำกันครับ มีอะไรในถ้ำครับ ไปดูกัน มีอะไรไหม อ๋อ มีถ้ำแม่ย่าครับ
แต่แม่ย่าเฝ้าอยู่
ครับออกไปครับทุกคน กลับออกไปครับที่กราบที่ไหว้ขอพรครับ มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เพื่อผู้ใดที่ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ จาก ปู่ย่า ขอเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็มีให้ขอพรขอโชคขอลาภครับ ไปต่อกันครับ ต่อที่ถ้ำเสือสมิงพรายครับถ้ำพระนะครับ ไปชมกันว่าที่นี่จังไหนครับข้างใน กำลังขึ้นไปที่ถ้ำเสือครับทุกคน ถ้ำเสือว่ามีอะไรไปดูกันครับ ครับไปเลยกันครับ โอ้เย็นมากครับทุกคน เย็นมากครับเข้ามา สาธุครับ โอ้เย็นมากครับทุกคนเย็นมากข้างใน สวยมากครับ ธรรมชาติครับ เย็นมากเลยครับ ครับทำบุญประจำวันเกิดครับ วันจันทร์นะครับนะไปต่อกันครับทุกคนโอ้เย็นดีเย็นสบายเลยครับเข้ามาในนี้ เย็นสบายสดชื่นครับ นี่ก็มีปู่ฤาษีครับ มีต่อกันที่อื่นนะครับ ก็เย็นดีครับพี่น้อง เขามาเล่นธรรมเย็นดีครับ เย็นสบายเลยนะครับ มาแล้วครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นพระใหญ่ครับ ให้ทุกคนกราบไหว้ขอพรนะครับทุกคน สวยงามมากครับ อยู่ตรงหน้าผาพอดีนะครับทุกคน บรรยากาศดีครับพี่ ครับ คลิปนี้หลังจากที่พาทุกคนไปเที่ยววัดนะครับเนาะ เลาะวัดวังรีศรีวนารามนะครับ อำเภอบ่อทอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางสัมมะปิพาไป Channel ด้วย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย โชคดีมีชัยกันทุกคน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย